D A I D B P U A D O D A I W I O E I S S D P U O N N A R V.
เอาละครับคุณผู้ชมครับก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Obito TV รายการแห่งความเกรียนกันนะฮะเอาละครับวันนี้นะฮะเรามาอยู่กับเกม Fighting Simulator นะฮะมาแบบแหวกแนวหน่อยนะฮะปกติจะเล่น One Piece Legendary ใช่ไหมล่ะนะฮะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Fighting Simulator นะฮะโดยการสุ่มไอ้นี่นะฮะสุ่มหางของโลกูนนะฮะ นะน้องบอกว่าให้สุ่มตัวเอโตะนะฮะเป็นตัวที่เทพมากสามารถยิงไกลได้นะฮะผมก็อยากได้มากเลยเพราะว่าผมชอบ skill ที่มันแบบว่า ตัวที่มันสามารถยิงไกลได้นะเอาไปสู้กับพวกก้าวหางอะไรอย่างนี้นะฮะ นะก็ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่านะฮะที่สุ่มของโลกูนนะฮะไป อ่าก่อนอื่นเลยกดบินไงวะ <laughs> อ๋อกดบินกด control แล้วก็กดอ่าอันนี้นะฮะกดกระโดดนะฮะ นะโอเคครับเกาะสุ่มมันน่าจะอยู่ที่เกาะนู้นนะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็มากับ เอฟ ซี เราเลยนะฮะ แม่แต่ละคนแม่งโคตรเท่เลยนะครับมาเดี๋ยวเราไปเกาะสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ นะก็มีงบอยู่ประมาณ หนึ่งพัน เอ้ยไม่ใช่ดิ หนึ่งหมื่นหกพัน นะฮะก็สุ่มประมาณสิบหกครั้งนะคุณผู้ชมนะนะครับเกาะสุ่มอยู่ตรงไหนเนี่ย น่าจะอยู่บริเวณนี้นะโอเคครับตรงนี้นะคุณผู้ชมนะ นี่ก็จะเป็นร้านค้ากาแฟใช่ไหมมันเป็นร้านกาแฟใช่ไหมปกติผมไม่ค่อยได้ดูหรอกโลกูนะฮะ นะแล้วก็มีพระเอกมายืนรอเลยนะคุณผู้ชมนะ <laughs> มาฮะเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเลยดีกว่านะฮะนี่ฮะมันจะมีตั้งแต่ เอออะไรสักอย่างนี่แหละนะครับแต่ว่าเราจะมาตามล่าเอโตะกันนะฮะคุณผู้ชมนะ มาเริ่มเลยฮะ หนึ่งพัน เพชรนะฮะเพชรสีม่วงนะฮะมาสิบหกครั้งนะครับครั้งแรกได้อะไร ครั้งแรกเหมือนจะเกลือนะครับเหมือนจะเกลือนะ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชมนะ น่าจะเป็นตัวที่เกลือนะคุณผู้ชม อ่าได้ตัวสีม่วงนะฮะตัวนี้ไม่รู้ว่าชื่อตัวอะไรนะฮะเป็นของพระเอกหรือว่าเป็นของตัวโกก็ไม่รู้นะ มีคนบอกว่าเกลือนะแสดงว่าไม่ดีนะเดี๋ยวเราสุ่มใหม่กันดีกว่านะ เอา ใครกันเนี่ย เอาโอ้โดนฆ่าครับผมได้คาอะไรอะ คาเนกิเหรอวะคาเนกิเหรอครับ อ๋อคาเนกิตัวแมงมุมรู้สึกว่าน่าจะเป็นตัวที่แบบเกลือสุดเลยมั้งเนี่ยนะครับน่าเดี๋ยวเราไปเกาะนู้นก่อนดีกว่าฮะแม่งตายเลย <laughs> โอเคไปกันเลยดีกว่าฮะคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาถึงที่สุ่มกันแล้วนะฮะนะเราก็มาสุ่มกันต่อเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชม มา หนึ่งพัน เพชรว่าไง เอาเฮียกล่องอยู่ตรงนี้ <laughs> กล่องอยู่ตรงนี้นะ มา โอ้โห เกลือนะคุณผู้ชมได้ตัวสีม่วงอีกแล้วนะก็เกลือตาม step นะเดี๋ยวเราสุ่มต่อกันเลยดีกว่านะฮะ กล่องนี้ขออะไรเฮ้ย อุ้ยได้ระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับคุณผู้ชมเออนะเดี๋ยวลองลองดูว่าตัวอะไรนะฮะ โอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือตัวที่ผมได้ครั้งแรกเลยนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนกันเลยดีกว่านะเปลี่ยนดีกว่านะฮะ แม่ เซ็งเลย นับตอนนี้ก็โหเกลืออีกแล้วนะฮะเกลืออีกแล้วเดี๋ยวเราตามล่ากันต่อเลยฮะ เอโตะจ้า ไม่อยากจะเสียเพชรเยอะกว่านี้อ่ะขอสักหน่อยเถอะโอ้คาเนกิ คาเนกินี่มันเป็นตัวอะไรอ่ะนะตัวพระเอกหรือว่าตัวกากๆเนี่ย เออ นะครับตัวต่อเลยต่อกันเลยดีกว่าฮะ แม่ J A J A อะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะ อืมเกลือฮะเกลือหลายรอบมากตอนนี้ก็เหลือเพชรไม่รู้เท่าไหร่แล้วคาเนกิอีกแล้ว แม่โอเคต่อเลยครับ คาเนกินี่มาจังเลย เอโตะไหมอีกแล้วครับอืม เอาใหม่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  โอเคครับรอบนี้เอาเหลือเพชรเท่าไหร่แล้ววะ เหลือเพชรแปดแปดรอบนะฮะสุ่มได้แปดรอบนะคุณผู้ชมนะมาเราสุ่มต่อกันเลยดีกว่าฮะ คาเนกิอีกแล้วเหรอไอ้สัตว์ โอ้โห เฮ้ยเกลือจังวะ โอ้เอามาเอามาเอามา มาต่อเลยคุณผู้ชม แม่งเริ่มเครียดแล้วเริ่มเครียดแล้วเอ้ยเหลือกี่เหลือกี่รอบวะเนี่ยเหลือกี่รอบแล้วเหลือเจ็ดรอบแล้วอะโอ้ เฮ้ยไม่เอาไม่เล่นนะไม่เล่นนะเจมอย่านะขอขอดีๆหน่อยโอ้โห ได้ตัวที่มันเป็นสิบเปอร์เซ็นต์อีกแล้วนะฮะ เฮ้ยไม่เอาเอาเอโตะ กูจะเหลือเพชรไปสุ่ม stand ซะหน่อย อ้าวเริ่มเครียดแล้วเริ่มเครียดแล้วโอ้โหมันชื่อว่าอะไรวะ อืม โอเคต่อเลยครับคุณผู้ชม คาเนกิอีกแล้วเฮ้ย เพชรเหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ยสี่ครั้งสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชม ไม่เหลือตังค์ไปสุ่ม stand เลยโอ้โห เย็ดแม่โอ้โห ก็ตัวนี้ก็ถือว่าดีนะแต่ว่าผมอยากได้เอโตะมากกว่านะคุณผู้ชมนะ มา สามครั้งสุดท้ายแล้ว นั่นเริ่มแล้วเริ่มแล้วเหลือสองครั้งสุดท้ายแล้วคุณผู้ชม เฮ้ยไม่ตลกนะเฮ้ยไม่ตลกนะ โอ้กว่าจะสะสมเพชรได้ต้องสองสามวันนี้กว่าจะสะสมเพชรได้ปัตเทอร์ โอ้โหคาเนกิอีกแล้ว นะก็ตอนนี้เหลือรอบสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชมนะ คาเนกิของกู แม่ เอโตะเอโตะ ไอเชี่ย อะไรจะขนาดนี้วะคุณผู้ชม คือแบบว่าสิบหกรอบนี่คือเกลือหมดเลยนะคือแบบไม่ได้แบบเลมั่งเลยนะครับนะก็เหลือประมาณเก้าร้อยหกสิบเอ็ดเพชรแล้วนะก็ขาดอีกแค่ประมาณสามสิบเออประมาณ โอ้จะจะสุ่มได้อีกรอบนึงแล้วนะสรุปว่าวันนี้เกลือนะคุณผู้ชมนะนั่นเราได้ตัวนี้โอ้โห แม่ชีวิตมันช่างโหดร้ายนะ นะครับแต่ว่าครั้งหน้าเราจะเก็บสะสมเพชรให้เยอะกว่านี้นะแล้วก็มาสุ่มต่อนะคุณผู้ชมนะ ไอ้เหี้ยเอ้ยดูมีแต่คนหัวเราะเยาะนะฮะ แม่ ความเกลือมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคุณผู้ชมนะเอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะหรือว่าอยากมีส่วนร่วมก็กดไลค์กด subscribe ไว้เลยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้กูลากันไปก่อนแหละสวัสดีครับไป